สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวอภิชยาจันทราช มาจากห้อง 4/12 วันนี้หนูจะมาแสดงวิธีทำข้อที่ 13 ค่ะ จากโจทย์นะคะ ธาตุออกซิเจนมี 3 ไอโซโทป ดังโจทย์กำหนดให้ โดยมีมวลค่าเฉลี่ยทั้งหมดก็คือ 15.999 นะคะ โดยธาตุออกซิเจนตัวที่ 1 มีในธรรมชาติร้อยละ 99.757 มีมวลอะตอม 15.9949 ธาตุออกซิเจนตัวที่ 2 มีในธรรมชาติร้อยละ 0.038 มีมวลอะตอม 16.9991 และธาตุออกซิเจนตัวสุดท้าย มีในธรรมชาติร้อยละ 0.205 จากโจทย์นะคะ โจทย์ได้ถามมวลอะตอมของธาตุออกซิเจนตัวสุดท้ายหรือตัวที่ 3 นั่นเอง โดยสิ่งแรกที่หนูอยากจะนำเสนอให้ทุกคนได้รู้นะคะ ก็คือ สูตรของมวลอะตอมเฉลี่ยค่ะ โดยสูตรนะคะได้บอกไว้ว่า มวลอะตอมเฉลี่ยเนี่ยก็คือเท่ากับผลรวม มวลของแต่ละไอโซโทปคูณร้อยละที่พบนะคะ หารด้วย 100 ค่ะ ขั้นตอนแรกที่หนูอยากจะให้ทุกคนได้รู้นะคะ ก็คือ การเขียนว่าโจทย์ได้กำหนดอะไรมาบ้างนะคะ สิ่งแรกที่โจทย์กำหนดก็คือ ค่ามวลเฉลี่ยอะตอมนะคะ มวลอะตอมเฉลี่ยของทั้ง 3 ไอโซโทปนี้นะคะ ก็คือ 15.999 นะคะ 15.999 ต่อไป อย่างต่อไปที่โจทย์ได้กำหนดนะคะ ก็คือธาตุออกซิเจนตัวแรกนะคะ มีในธรรมชาติร้อยละ 99.757 และมีมวลอะตอมก็คือ 15.9949 นะคะธาตุออกซิเจนตัวที่ 1 นะคะ ได้กำหนดมวลอะตอมก็คือ 15.99949 ไม่ใช่นะคะ ขอโทษ ขออภัยนะคะ เขียนผิด 15.9949 นะคะ เขียนกำกับไว้นะคะว่าคือมวล ต่อมา ก็ได้กำหนดร้อยละในธรรมชาตินะคะ ก็คือ 99.757 นั่นเอง คือในธรรมชาตินะคะ เขียนสั้นๆไว้ ต่อไปธาตุออกซิเจนตัวที่2นะคะ ตัวที่2 โจทย์นะคะได้กำหนดไว้ก็คือมีในธรรมชาติร้อยละ 0.038 และก็มีมวลอะตอมก็คือ 16.9991 นะคะ ก็เขียนไปเลย มวลก็คือ 16.9991 นะคะ มีเลขนัยสำคัญเยอะมากค่ะ <coughs> ต่อมานะคะ มีในธรรมชาตินะคะ ร้อยละ 0.038 นั่นเอง ในธรรมชาติ ตัวสุดท้ายนะคะ ธาตุออกซิเจนตัวสุดท้าย ออกซิเจน ตัวที่3ค่ามวลนะคะ ค่ามวลอะตอมเนาะ เขาให้หาค่านี้นะคะ แปลว่ามันไม่มีค่าเนาะ ก็คือเราก็จะเขียนติดค่า x ไว้นั่นเองนะคะ ต่อมา แต่มีการกำหนดในธรรมชาตินะคะ ว่ามี 0.205% นะคะ ในธรรมชาติ มวลลืมเขียนนะคะ ในธรรมชาติ นี่นั่นเอง ต่อไปนะคะ เราก็จะเอาสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ทั้งหมดเนี่ย เอาไปใส่แทนในนี้นะคะ ขอย่อขนาดนิดนึง มันจะใหญ่เกินไป เดี๋ยวเราจะไม่มีที่ในการคิดเลขนะคะ นี่ <coughs> เริ่มนะคะ เริ่มจากมวลอะตอมนะคะ เขาได้กำหนดมวลอะตอมไว้ว่า 15.999 นะคะ เท่ากับมวลแต่ละไอโซโทปนะคะ ก็คือมวลของไอโซโทปตัวแรกนะคะ ก็คือ 15.9949 นั่นเอง 15.9949 คูณกับในร้อยละธรรมชาติของตัวนั้นนะคะ ก็คือมี 99.757 ทีนี้นะคะเราก็เขียนบวกเพิ่มไปเลย เพราะว่ามันมี 3 ตัวเนาะเราก็ต้องเอามาบวกกันก่อนนะคะ แล้วก็หารด้วยเปอร์เซ็นต์นะคะ หารด้วย ขอโทษค่ะ หารด้วย 100 นะคะ ต่อไปตัวที่ 2 มีมวล 16.9991 นะคะ คูณด้วยในร้อยละธรรมชาติของตัวนั้นนะคะ ก็คือ 0.038 0.038 นั่นเองค่ะ บวกกับมวลนะคะ ออกซิเจนตัวที่ 3 นะคะ ไม่ได้กำหนดไว้ แล้วก็คีย์ติดค่า x ไว้นะคะ <coughs> ขออภัยนะคะ คูณด้วยร้อยละในธรรมชาตินะคะ ก็คือ 0.205 นั่นเองค่ะ แล้วก็เขียนเลย หารด้วย 100 นะคะ ทีนี้เรามาคิดเลขกันเถอะค่ะ ในวงเล็บแรกนะคะ ค่าของออกซิเจนตัวแรกนะคะ เราได้ทำการคิดเสกตัวเลขมาแล้วนะคะ ก็คือมีค่าก็คือ 1,595.6 นะคะ อันนี้ปัดตามเลขนัยสำคัญแล้วนะคะ บวกกับ 0.65 นะคะ ตรงนี้นะคะเป็นตัวเลขของวงเล็บที่ 2 นะคะ ส่วนวงเล็บสุดท้ายนะคะ เราไม่สามารถคูณกันได้นะคะ แล้วก็ติดค่า x ไว้ คูณกับค่า x นะคะ ก็เป็น 0.205 นะคะ ติดค่า x ไว้ หารด้วย 100 เหมือนเดิม 15.999 นะคะ ต่อมาเราจะย้าย 100 นะคะ ขึ้นไปคูณกับ 15.999 นะคะ ให้มันกลายเป็นสมการที่สวยงามนะคะ ไม่ติดตัวส่วน ก็เอาไปคูณกันก็จะได้เป็น 1,599.9 นะคะ เท่ากับ 1595.6 บวก 0.65 บวก 0.205 x นะคะ ทีนี้เราก็ย้ายตัวบวกของด้านนี้นะคะ ย้ายไปอยู่ฝั่งซ้าย ย้ายไปลบกับฝั่งซ้ายให้หมดค่ะ เพื่อด้านขวาจะได้ติดตัวแปร x ตัวติดตัวแปร ได้นะคะ เราก็จะหาค่าได้นั่นเอง เป็น 1599.9 ลบ 1595.6 ลบ 0.65 นะคะ เท่ากับ 0.205x นะคะ แล้วก็เสกตัวเลขมาเลย คิดแล้วนะคะ ได้เป็น 3.65 นะคะ ส่วนเท่ากับ 0.205x ทีนี้เราก็ย้ายข้าง นำ 0.205 นะคะ ย้ายไปหารกับ 3.65 นะคะ 0.205 ปุ๊บ ขอย้ายข้างนะคะ ให้ x มาอยู่ด้านซ้ายนะคะ เพื่อให้มันสวยงามนะคะ เป็น x เท่ากับ 17.8 นะคะ นี่นะคะคือ ส่วนนี้ก็คือเป็นมวลอะตอมของธาตุออกซิเจนตัวที่ 3 นะคะ